เราสร้างไฟล์ connect เสร็จแล้ว เราก็พร้อมที่จะส่งข้อมูลเซตนี้ลงไปเซฟแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือต้อง include ไฟล์ connect เข้ามาใช้ครับ ก็เหมือนเดิมครับ include ไฟล์ connect .php นะครับ พอเรา include ไฟล์ connect เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง SQL ในการส่งข้อมูลไปเซฟนะครับ ซึ่งถ้าเป็นSQL ผมลองพิมพ์ให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับอย่าเพิ่งพิมพ์ตามผมเนาะ คำสั่งที่ใช้ในการส่งข้อมูลเนี่ย มันคือคำสั่ง insert into นะครับ insert into ตามด้วยชื่อตารางของเราเช่น job ตารางเราชื่อ job ใช่ไหมครับ แล้วก็เราต้องระบุด้วยว่า field ที่เราจะส่งไปน่ะมันมี field อะไรบ้างนะครับ เช่น field topic ใช่ไหมครับ field date ก่อนอันดับแรกส่งไปที่ field date ส่งไปที่ field topic แล้วก็ ส่งไปที่ field detail และสุดท้ายก็คือส่งไปที่ field status เนี่ยครับ เราต้องบอกมันว่าเราจะส่งไปที่ field ไหนบ้าง และมีค่าอะไรบ้างก็คือ value นะครับ แบบนี้ วงเล็บ แล้วค่อยตามด้วยค่าที่เราจะส่งไปเซฟครับ ระบุเลยตาม field ที่เรากำหนดเอาไว้ ทั้งหมด 4 field นะครับ นี่คือคำสั่งที่ใช้ในการ ส่งข้อมูลลงไปเซฟเขาเรียกว่าคำสั่ง SQL นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองพิมพ์คำสั่งนี้กันนะครับ ให้เราประกาศตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ชื่อว่า SQL เท่ากับ ต่อนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง insert เลยครับ พยายามพิมพ์เป็นตัวใหญ่ดีกว่าครับ จริงๆตัวเล็กได้ไหมได้ แต่ถ้าเกิดเราพิมพ์เป็นตัวเล็กอ่ะ บางทีเราแยกไม่ออกว่าอันไหนตัวแปร อันไหน field ที่เป็นคอลัมน์มาจาก database อันไหนเป็นคำสั่ง SQL อันไหนเป็นตัวแปรนะครับ โอเค insert into นะครับ ตามด้วยชื่อตาราง ถ้าตามมาตรฐานนะครับของ MySQL นะที่อยู่หน้า phpMyAdmin นะ ผมว่าผมพาใช้สูตรลัดดีกว่านะครับ ไปที่ ไฟล์ไปที่หน้าของ Database ครับ คลิกตัว job นะครับ คลิกที่ job นะครับ คลิกที่ job จากนั้นให้คลิกตรง insert ครับ อันนี้เป็นการเพิ่มแบบเพิ่มหลังบ้านเอา โดยไม่ต้องผ่านฟอร์มเรานะครับ มาเพิ่มในนี้ก็ได้ กด insert ครับ มันจะ insert ได้ทีละ2 row นะครับ2แถว แต่เคสนี้เราจะแค่แถวเดียวพอ โอเคครับ ให้เราเลือกวันที่ นะครับ เป็นวันที่นี้เลย ก็คือวันที่1นะครับ ส่วน ID ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวมัน auto เองนะครับ topic ใส่เป็น test ไว้ก่อนก็ได้ครับ Detail ใส่คำว่า detail เข้าไป และสุดท้าย status ให้เราใส่เริ่มต้นก็คือ0นะครับ ที่เรากำหนดเอาไว้ ใส่แค่นี้ก่อน โอเค อย่าเพิ่งกดไปไกลนะครับ เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนที่เราไปเอาโค้ดอยู่นะครับ ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่า go ครับ go ตรงนี้นะครับ พอกด go เสร็จหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะโชว์คำสั่ง SQL ให้เราละ ตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปพิมพ์เองนะครับ ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็กด Ctrl C ได้เลยครับ กด Ctrl C นะครับ แล้วก็เอามาวางที่โค้ดของเราได้เลย เอามาใส่ในนี้ วางเลยครับ ปุ๊บ เนี่ยฮะ นั้น enter ลงมานิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ลบเครื่องหมาย semicolon ตรงนี้ทิ้งก็ได้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมรอตรงนี้นะครับ เพื่อไปพร้อมกัน ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับคำสั่ง insert into เนี่ย ก็คือคำสั่งเพิ่มข้อมูลในตาราง insert ไปที่ไหนก็คือตาราง job นั่นเอง โดยมี field ตามนี้ และมีข้อมูลตามนี้ ทีนี้นะครับ เราจะเคลียร์ค่าตรงนี้ครับ จากที่มันเป็นข้อมูลตัวเลขเนี่ย หรือเป็นข้อความพวกนี้ เราจะเอาตัวแปรมาแปะแทนครับ เพราะตัวแปรพวกนี้มันเก็บค่ามาจากฟอร์มแล้ว ฉะนั้นแทนด้วยตัวแปรได้เลยก็เริ่มจาก date ได้เลยครับ copy ก่อน date แล้วก็มาวางแทนได้เลยครับ อย่าลบ single quote ออกนะครับ มันยังอยู่นะ แล้วก็วางแทนไปเรื่อยๆครับ topic แล้วก็เอา detail มาวางครับ อย่าให้ single quote หายนะครับ มันต้องมีคู่กันไว้นะครับ แล้วก็ status แบบนี้ครับ ต้องได้แบบนี้นะครับ กรณีที่เราระบุ field แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการ insert id เนี่ย จริงๆเราลบได้ครับ เราลบได้เลย เราก็ระบุแค่ว่าเราต้องการใช้แค่4 field ถ้าเราลบ id ตรงนี้ออก นั่นแปลว่า null ตรงนี้ก็ต้องลบไปด้วย เดี๋ยว database มันจะ auto เองครับ มันจะเรียงแถวให้เอง เรียงตัวเลขให้เอง จริงลบ id ได้ แต่ถ้าเกิดเราใส่ id มา ค่าต้องเป็น null ใส่ null ให้มันนะครับ เคสนี้ผมขอลบแล้วกันนะครับ ผมลบ id ออก มันเยอะไป ยกเว้นว่าใน Database เราไม่ได้เซตเป็น auto อันนี้ต้องมีตัวแปรละ เช่นเลขบัตรประชาชน auto ไม่ได้ถูกไหมครับ เราอาจจะต้องเซตเลขบัตรเป็น primary key แล้วก็เอาค่าตัวแปรมาแปะแทนอย่างนี้นะครับ หรือใครจะแยกเป็น ID primary key แยกต่างหากก็ได้ แล้วก็เซฟ เลขบัตรประชาชนเพิ่มก็ได้ แล้วแต่ดีไซน์นะครับ เพราะว่าเลขบัตรเรามันไม่ซ้ำใครอยู่แล้ว มันเป็น primary key ได้ โอเคครับ พอเราได้คำสั่งตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย คำตัวแปร SQL มันจะเก็บคำสั่งตัวนี้เอาไว้นะครับ ถ้าสมมติผม echo SQL ปุ๊บเนี่ย ผมลอง echo ดูครับ ลองทำตามก็ได้นะครับ หรือจะไม่ทำก็ได้เดี๋ยวทำให้ดู echo ตัวแปร SQL ขึ้นมาครับ แบบนี้ แล้วผมก็กด save หนึ่งครั้งนะครับ ทดสอบรันดูที่หน้าเว็บ ผมเซฟผมรันให้ดูนะครับ กด refresh หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ลองเลือกวันที่มาครับ สักวันหนึ่ง ใส่ข้อความว่า topic detail แล้วก็สถานะเป็นทำสำเร็จบ้างนะครับ พอกดบันทึกปุ๊บเนี่ย เห็นไหมครับ เราจะเห็นคำสั่ง SQL โผล่ขึ้นมาแล้ว พร้อมกับค่าที่เราส่งมาจากฟอร์มเลย เนี่ยแหละฮะ เราก็เอาจริงๆ เราสามารถ copy เซตเนี้ย copy เอาไปวางใน insert ก็ยังได้ครับ ไปวางแทนตรงเนี้ย แต่เราไม่ทำแน่นอนครับ เพราะว่าเราจะให้มันเซฟให้เองนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าตัวแปร SQL ตอนนี้มันเก็บค่าพวกนี้อยู่ พร้อมที่จะเอาไปลงแล้ว ทีนี้มันลงยังไงครับ วิธีการเอาไปลงนะครับ ก็ผมขอลบตัวนี้ทิ้งนะครับ เพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าค่ามันมา อันนี้เป็นการ recheck ครับว่าค่ามันมาครบจริงหรือเปล่า ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ให้ทำแบบนี้ก่อน ให้เรา make sure ก่อนว่าข้อมูลเรามาครบจริง ๆ แล้วค่อยส่งไปเซฟ แต่ถ้าเราเชี่ยวชาญละ เราไม่ต้องมา recheck ละ ก็สามารถ insert ได้เลยครับ เราจะใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า ฟังก์ชันนะครับ ที่มีชื่อว่า mysqli_query ครับ แบบนี้ โดย mysqli query เนี่ยจะรับทั้งหมด 2 ค่านะครับ2ค่า ค่าที่ 1 ก็คือการ connect ครับ ซึ่ง การ connect ตัวนี้เนี่ยมันมาตั้งแต่ไฟล์ connect ที่เรา include มาอยู่แล้วนะครับ ตัวแปรนี้นะ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการ insert ลงไปครับ การ query นะ รับอยู่ 2 ค่านะครับ อ่ะโอเคนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะใช้ฟังก์ชัน mysqli query ในการส่งไปเซฟให้นะครับ ครับ แต่ค่าที่รับมาเนี่ย ค่าที่จะต้องส่งไปก็คือ 2 ค่าครับ 1 คือการ connect ก่อน เราจะต้อง connect database ก่อน connect เสร็จถึงจะเอาคำสั่งตัวเนี้ย ตัว SQL ที่มันเก็บ ที่ผม echo ให้ดูครับ เนี่ย ค่าตัวเนี้ยลงไปด้วย ถามว่าตัวแปรนี้มาจากไหนครับ ก็มาจากการที่เรา include connect มาครับ มันก็จะอยู่ในไฟล์ connect ถูกไหมผมมาดูที่ไฟล์ connect นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีตัวแปร con อยู่ ซึ่งมันคือตัวเดียวกันนะครับ ที่ได้มาจากการ include ตรงนี้ include เสร็จสามารถเอามาใช้ได้เลย ถ้าเราไม่อยากทำแบบนี้ นั่นหมายความว่าเราต้อง copy ไฟล์ connect เนี่ยครับ ทั้งก้อนเลยนะ ต้องทำแบบนี้ครับ แล้วเอามาแปะก่อนที่จะ query เข้าไป ซึ่งมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ฉะนั้นเขียนแยกดีกว่านะครับ โอเค ถ้าเราจริงๆทำแค่นี้มันก็ได้แล้วครับ มันก็ insert ลงไปได้แล้ว แต่ผมจะ recheck ก่อนว่ามันได้จริงหรือเปล่า ผมก็ประกาศตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ชื่อว่า result นะครับ ก็คือผลลัพธ์เท่ากับ mysqli query นะครับ แล้วค่อยเช็คว่า โอเค ถ้ามัน result สำเร็จเนี่ย ถ้ามันได้นะ ก็ให้บอกหน่อยว่าบันทึกสำเร็จนะครับ ก็คือ echo ออกมา echo นะครับโอเคครับ บันทึกสำเร็จประมาณนี้ แต่ถ้ามันมี error ก็ else ครับ else ก็คือบันทึกไม่สำเร็จอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ตกแต่งนะครับ เราเอาลงให้ได้ก่อนจากนั้นลองทดสอบดูครับ ส่งไปเซฟดูว่ามันบันทึกได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ต้องไปเช็คใน database ด้วย หลักการของ if else คือถ้า if เป็นจริง ตัวนี้ทำงาน else จะไม่ทำ แต่ถ้า if เป็นเท็จ else จะทำงานแทน อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็ลองกรอกข้อมูลในฟอร์มดูนะครับ กลับมาที่หน้าฟอร์ม แล้วทดสอบส่งไปเซฟดูครับ เอาหัวข้ออะไรดีวันนี้หัวข้ออบรมนะครับ รายละเอียด PHP สถานะเริ่มต้นกำลังทำนะครับ ก็กดบันทึกครับถ้าขึ้นว่าบันทึกสำเร็จให้เรามาเช็คที่ Database ได้เลยครับ กดมาที่ตารางของเราคือตาราง Job แล้วกดมาที่ Browse ตรงนี้ครับถ้าแบบเนี้ยทำไมไม่มาหรือมาหรือยัง อันนี้ของเดิมผมหรือเปล่า ได้ไหมครับ อ้าวนะผมขอ อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมน่าจะเป็นผิดที่ไฟล์ connect ครับ เพราะว่า ผมไปทำผมมี2 workshop เนี่ยครับ ฉะนั้นแล้วตรงนี้มันต้องเป็น connect workshop 2 ครับ แปลว่ามันไปเข้าตัวเดิมที่ผมทำไว้ ผมเปลี่ยน database เป็น workshop 2 นะครับ ใช่ครับ มันไปเข้าตัวเดิมผม ฉะนั้นผมลองอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ กลับมาหน้าฟอร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดี topic today นะครับ รายละเอียดก็สถานะเป็นเริ่มต้นกดบันทึกครับ ดูใหม่อีกทีหนึ่งครับ โอเคครับมาแล้ว ตอนแรกผมไปมันน่าจะเข้าเวิร์กช็อป2นะครับ เพราะว่าเวิร์กช็อปธรรมดา ชัดเลยครับนี่อยู่ในนี้หมดเลย ฉันต้องเป็นของผมเป็น2นะครับ เรียบร้อยครับ นี่คือบันทึกข้อมูลลง ฐานข้อมูลได้แล้ว ครับ ครับผม แต่วันนี้เราน่าจะเอาจบที่บันทึกข้อมูลได้นี่แหละครับ ก่อน เดี๋ยวจะแฮงก่อนนะครับ เพราะว่าเรา hardcore มากเลยนะครับวันนี้ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเปิด if เยอะๆนะครับ จริงๆอ่ะ เราสามารถเอาปีกาออกได้ครับ กรณีที่เป็น statement เดียวเนี่ย เราไม่ใส่ปีกาก็ได้นะ ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แบบนี้ก็ได้ เพื่อให้โค้ดเรามัน clean กว่าเดิมนะครับ